โอเคนะครับผมเราก็มาต่อกันนะครับผมในส่วนของ
Cut and run!
Axe นะครับตอนนี้นะครับจัดไปแล้วนะครับในส่วนของ Ring of Heal นะฮะอือ Axe เลยครับเทพเจ้าแห่งการโอ้โห
Axe charges!
Drow Ranger ตัวไล่ฆ่าเป็นขี้นะครับพงศิวนะครับโดย Witch Doctor นะครับตรงลินเลนด้านล่างของผมเจอไวเปอร์เพชรสุพรรณครับไวเปอร์เพชรสุพรรณไวเปอร์เพชรสุพรรณเอาโดนเด็ไวเปอร์เพชรสุพรรณเอาโดนเด็โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไวเปอร์เพชรสุพรรณโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไวเปอร์เพชรสุพรรณโดนแล้วครับผมตอนนี้นะครับเลนล่างครับ
To the enemy! Enemy, prove yourself!
offlane ผมยังเก็บอยู่นะครับยังไหวอยู่นะฮะไวเปอร์ครับเอาไวเปอร์จะมาต่อนะครับไวเปอร์มาต่อนะครับไวเปอร์มาต่ออุ้ยโดนว่ะ
Axe run! Axe go!
โอ้เจ็บครับเจ็บครับเจ็บ warp หนีครับ
Axe dies!
โอ้ยไม่ทันครับไวเปอร์ยิงแรงมากเลยนะครับผมโอ้ยไอตัวซีอูดนะครับปล่อยให้ไวเปอร์นะครับเก็บในส่วนของเลเวลนะครับเลเวลทิ้งห่างนะครับแล้วก็มาฆ่าแอคไปสองตัวนะครับผมแจกไปสองนะครับตายในสามนี่คือผมนะครับอืม sorry นะครับ sorry แค่ sorry นะครับ sorry ไปนะเพราะว่า <laughs> อ่อนนะฮะอ่อนนะ ฮะ
Good day to fight.
ไม่เป็นไรครับ ตายสองทีนะครับผมก็เสียไปว้าสองทีเลยเออเอาในส่วนของแทงโก้มาด้วยแล้วกันนะครับว่าจำเป็นนะในส่วนของต้นเกมนะครับแล้วก็ยังยืนในส่วนของระยะไม่ได้แล้วเล่นบนเป็นยังไงกันบ้างครับวิตเตอร์นะครับจัดสวยอยู่นะครับกำลังปั้นในส่วนของสลาร์กนะครับแล้วก็เลนกลางเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนของชาโดว์นะกดในส่วนของปัดอยู่นะฮะ
Forward. Into war's teeth.
ค่อนข้างที่จะกดหนักอยู่นะก็จริงๆแล้วเลนเราชนะทุกเลนนะตอนต้นเนี่ยแล้วก็ดูว่าน่าจะชนะนะคิดว่าน่าจะชนะนะเพราะว่ารู้สึกมันขาดขาดแล้วไวเปอร์นี่โหดนิดๆถ้า
Cut and run! Fresh meat!
ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งเข้ามันฮะ
Axe go.
ผมไม่น่าไปเข้ามันเลยแต่เนี่ยเข้าสวยถือว่าเข้าสวยอันนี้ถือว่าเข้าสวยนะฮะนี่นะครับ
Show your worth.
นี่นะครับ นี่ต่อกันไปต่อกันไปต่อกันไปครับ
Axe takes your coin.
น่าจะตายอยู่นะน่าจะตายอยู่นะน่าจะตายอยู่นะน่าจะนะ
A slice of the action.
น่าจะ น่าจะตายอยู่นะครับในส่วนของกริมสโตนครับยิงไกลได้นะครับนะในส่วนของไวเปอร์นะเรียบร้อย นะเพราะซีอุสมันไม่มานะก็ขนมผมแหละขนมผมแหละ
Enemies need killing. Axe gains strength.
ผมยังไม่ค่อยได้หมุนเท่าไหร่นะผมเอาห้าสองไปฆ่าก่อน เลยเอาให้หนัก
Your middle tower is under attack.
Forward.
เอาให้หนัก เอาให้หนักนะฮะ
Oglody, but there is artistry in your move.
Radiant structures are fortified.
เอาให้หนัก เอาให้หนัก
To battle!
โอ้ my god
Ha ha! Fresh meat! Fight if you can!
no cannot help นะครับผม เอดี
Rest is for the dead.
บี หนึ่งหนึ่งไม่สามารถสู้ได้นะจ๊ะฉันไม่สามารถสู้มันได้นะจ๊ะ
Good day to fight.
มันฮุกมันฮุกมันฮุกนะมันฮุกนะครับมันฮุกแล้วก็ลำบากอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ fighting กับมันได้นะครับมันฮุกค่อนข้างแม่นอยู่นะอ่าสวย
Axe runs.
โอเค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 กลับมากลับมากลับมาฟาร์มต่อฟาร์มพี่แอคเราต้องฟาร์มนะครับแล้วก็
Show your worth.
หนีไป เฮ้ยไม่ได้เท่าไหร่
Into war's teeth.
น่าไปมากแต่ว่าเจ็ดกับห้าเลยเหรอไวเปอร์เจ็ด
Axe charges.
ผมห้าเลยนะโอ้โห โอ้โห ไวเปอร์
To the enemy!
สวย ดอไม่เกิดนะครับ ดอไม่เกิดซีอูดไม่เกิดนะครับ double kill ไปเรียบร้อยนะครับ สลากนะครับ ปั้นสุดๆแล้วครับ
Gold for steel.
ทางเรานะครับทำแค่หน้าที่ให้หนักเขาไว้หนักเขาไว้ เก็บ ไว้
Rest is for the dead.
Rest better play แอคจะไม่เดินนะครับแอคจะไม่เดิน
Axe grows stronger.
แอคจะไม่เดินนะฮะ เอาเฉาะหัวมา
I'm worth so much more.
เฉาะหัวนี่จำเป็น
Axe trades in death.
เฉาะหัวนี่จำเป็น เฉาะหัวนี่จำเป็นฟาร์มมาฟาร์มแข่งกับไวเปอร์มา ไวเปอร์มาดิ
Into war's teeth.
สู้ไม่ได้นะ สู้ไวเปอร์ไม่ได้นะผมสู้ไวเปอร์ไม่ได้นะฮะ ผมไม่สู้ไวเปอร์ไม่ได้นะผมไม่สู้ไวเปอร์ไม่ได้นะ
Axe charges. Prove yourself.
อืมเกือบ
Axe goes.
ก็แรงอยู่อ่ะก็แรงอยู่อ่ะ โอ้โหอีกแล้วเหรอ
To battle.
อือหือ
Your middle tower is under attack.
ตายตลอด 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 แรงมากโอ้โหแอค
Down in my pride.
แรงมาก ผมเป็นแอคที่โดนแรงมากนะฮะ โดนอย่างแรงมากแรงมากแอคตายสาม ป้อนทีม โอ้โหกิมโซโอ้ ไอผีเอ้
A blunted axe is resharpened!
ยไอผีบ้านะฮะ จริงๆแล้วผมจะต้องซื้ออันนี้นี่แหละแล้วก็ซื้ออ้ายซื้อผิด ซื้อผิดนะฮะขายทันไหม ขายทันอยู่ กดเข้าไป
Your bottom tower is under attack.
เอาไว้ พอไว้หนึ่งนะฮะ แล้วก็จริงมันน่าจะมีรองเท้าเขียวนะคิดว่ามันน่าจะดีนะสองร้อยห้าสิบเหรอร้อยเจ็ดห้าแล้วกันแล้วก็รออีกสักนิด หนึ่ง
Cut and run!
คือตอนนี้น่าจะออกมาทำการ for สาราอาร์มอฟาร์มนะ เพราะเนื่องจากว่า เลเวล
Forward!
ขาดอยู่ทำตัวไปสามตัวเลยขาดมากนะครับทำตัวเก่าไม่ได้เลย เก่าไม่ออกนะครับ
To the enemy!
ก็ฟาร์มไปฟาร์มไปหนักๆก่อน ฟาร์มไปฟาร์มไป
Your top tower
Point of the realm.
ฟาร์มไปหนักๆก่อนนะครับ
is under attack.
ยังบื้อๆมากเฮ้ยมันยิงมันยิงบึ้ งบังบึ้งบังบึ้งบังแล้ววะ
Good day to fight. Oi! Fresh meat!
ไวเปอร์หายอยู่นะครับตอนนี้นะโอ้โหสวยครับเจ็ดโดนนะครับข้างเราใครวะวิดด็อก
Enemies need killing!
ด็อกคือพี่เรานะฮะ
Show your worth.
ตอดไปหนึ่งนะครับ อืม
Axe run!
Your top tower is under attack.
มี รองเท้าวิ่งแล้วเหรอมีรองเท้าวิ่งแล้วเหรอ
Dire's structures are fortified.
มาดิก็มาดิ ก็มาดิ
Axe charges!
Your top tower is under attack.
Rah! Fight if you can!
สวยครับ
<laughs> Axe, use your fury!
Axe is not ready. Axe falls in battle.
โอ้ลืมเฉาะ
Thunderstruck.
โอ้ไปกดทีอยู่ตั้งนาน โอ้ my god ทำไมไม่เฉาะมันครับ Holy shit นะฮะ เอ่อพลาดนะครับทุกคน sorry นะครับ sorry นะครับพลาดนะครับ สู้ปัดไม่ได้นะครับเอ้ยเจ็บปวด ไปดูกิมสโตกกันต่อฮ่าข้าคือกิมสโตกอ่ะแหวกตายเยอะจังวะ
The axe's edge is keen again.
ทำไมมันตายเยอะจังวะ ตายโคตรเยอะเลย มาเออตายเยอะมาก ตายเยอะมากๆผมเข้าป่า ผมเจอไวเปอร์ตลอดเลยนะ เอาละ เดี๋ยวผมเจอ blink ของผมแล้ว blink ดาเกะแล้ว
Rest is for the dead.
เดี๋ยวได้สนุก เดี๋ยวได้สนุกไอ้หนู เดี๋ยวได้สนุก โอ้โหมันจะ hook ผมอีกแล้ว มันจะ hook ผมอีกแล้ว มันจะ hook ผมอีกแล้วทุกคน
Axe takes your coin.
มันจะ hook ผมอีกแล้ว มันจะ hook ผมอีกแล้ว อยู่เฉย ไม่ได้เลย
Good day to fight.
อยู่เฉยไม่ได้เลย อยู่เฉยไม่ได้เลยนะ เราเนี่ยฮะ อันนี้มา วิ่งมานี่ วิ่งมานี่ เอาเลย วิ่งวิ่งวิ่งมา ปิ๊เฮ้ ยเอาอีกแล้วเหรอ
Wet my blade.
โอ้โหยเจ็บจังเลยโว้ย
Prove yourself.
อ้าอะไรวะ
Axe cuts no more.
อือหือ เออ
Fresh meat!
มีมี ดับเบิลยู ที เอฟ ด้วยนะ <laughs> หัวร้อนกันเลยทีเดียว
Regeneration.
Radiant structures are fortified.
ต้องไปฟาร์มแล้วครับผม หนึ่งห้าสองนะฮะ ไม่เกิดนะครับผมหลาย รอบแล้วนะครับ
From the red mist, Axe return!
น่าจะไม่เกิดนะครับผม โอเค
Enemies need
Your middle tower
ไม่เกิดนะครับ
killing!
is under attack.
ไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดก็คือไม่เกิดนะฮะ สู้ไม่ได้นะครับไวเปอร์นะครับ จะอะไรไม่รู้นะ
Axe trades in death.
ครับ แต่ว่าเราสู้ยังไม่ได้นะครับ late game เราต้องการ
Soldier of fortune.
อะไรที่ดีกว่านี้นะครับ ในส่วนของตอนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะสู้เขาได้นะครับ
A slice of the action.
ดังนั้นเนี่ย โอ้โห มัน gank กันเป็นทีมเลยนะ
Come to Axe.
มัน gank กันหนักๆเลยนะ ผมต้องมาซัด creep ก่อนนะครับ
Forward.
ว่าสู้ไม่ได้นะ ตอนนี้คือผมไม่สามารถที่จะสู้ได้นะทุกคน
I'll take that.
<laughs> โอ เค
Axe goes.
หนึ่งห้าโอ้
I'll take that.
gold bounty โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผม